Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันในวันอังคารที่ ห้า ตุลาคมนะคะ วันนี้นะคะอ่าเป็นสัปดาห์ในการทบทวนก่อนสอบนะคะ เด็กๆจะได้มีเวลาทบทวนกัน สอง วันนะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ แล้วก็วันศุกร์สำหรับเนื้อหาวันนี้ที่ครูปุ๊กจะทวนให้ก็จะมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกันนะคะ แต่มีเรื่องอะไรบ้างเด็กๆพร้อมกันหรือยังอ่านะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เรามีเวลาทบทวนอยู่เพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเองนะ ส่วนงานนะคะอ่าเด็กๆคนไหนที่ยังส่งงานไม่ครบนะคะ ก็ดูงานนะคะ แล้วก็ส่งงานกันเข้ามานะคะ แล้วใครที่ส่งงานแล้วอย่าลืมแจ้งเข้าไปในไลน์นะคะ ด้วยว่าอ่าคนนี้ส่งงานแล้วนะคะครูปุ๊กก็จะได้เข้าไปเช็คงานได้ถูกต้อง โอเคค่ะ วันนี้เราจะกลับไปทวนเนื้อหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคไหม เตรียมพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะที่ครูปุ๊กจะทวนให้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคำตรงข้าม ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเป็นการจำคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่บ่งบอกลักษณะต่างๆ ก็คือคำ adjective นั่นเอง สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเด็กๆจะต้องจำคำศัพท์ให้ได้นะคะจำคำศัพท์ให้ได้ เริ่มที่คำแรกเลย B I G big ใหญ่สองนะคะ S M A L L small เล็ก สาม F A T fat อ้วน สี่ T H I N thin ผอมหรือบาง ห้า ผอมหรือบางนะคะ เสร็จแล้วก็ L O N G long ยาวนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะมี S H O R T short สั้นหรือเตี้ยนะคะ long ยาวก็คู่กับสั้นนะคะ ต่อไป O L D old เก่าหรือแก่นะคะ old เก่าหรือแก่ ต่อไป N E W new ใหม่เก่านะคะ ก็จะคู่กับใหม่นะคะ ส่วนแก่ก็จะคู่กับยังหนุ่มหรือสาว แต่ครูปุ๊กเอาคำที่จำง่ายที่สุดเอามาให้นักเรียนในช่วงเรียนออนไลน์แบบนี้ แต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วถ้าเรียนเต็มเต็มชั่วโมงจะมีคำศัพท์ที่เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมไม่มีคำศัพท์ตัวนั้นไม่มีคำศัพท์ตัวนี้นะคะครูปุ๊กเอาส่วนที่จำเป็นและส่วนที่สำคัญและจำง่ายที่สุดในการทำข้อสอบนะคะลูกนะคะ ต่อไป N E W new ใหม่ H O T hot ร้อน และก็คำสุดท้าย C O L D cold หนาวหรือเย็นนะคะ นี่ก็คือเรื่องแรกนะคะที่จะทบทวนกันนะคะลูกนะคะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะ เด็กๆก็จะเป็นในเรื่องของ verb to be คำกริยานะคะ อาจหลายคนก็คงจะลืมกันแล้วอ่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราจะทวนการ verb to be is am are ใช้กับอะไรได้บ้าง เราไปดูกันค่ะ be นะคะ มี สาม ตัวด้วยกันนะคะ verb to be เป็นคำกริยามีอยู่ สาม ตัวก็ได้แก่อ่ามี หนึ่ง is นะคะ is อ่านว่า is แปลว่าเป็นอยู่และคือนะคะ เป็นอยู่และคือ ส่วนคำที่สองก็คือ am อ่านว่า am แปลว่าเป็นอยู่คือเช่นกันนะคะ แล้วก็คำที่สาม are are แปลว่าเป็นอยู่คือ ซึ่ง verb to be เป็นคำกริยานะคะ จะมีอยู่ สาม ตัวนี้นะ มี is มี am และมี are ส่วนจะนำไปใช้อย่างไรเราไปดูกันค่ะ การนำไปใช้นะคะ เราก็จะนำไปใช้กับคำสรรพนามนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าตัวไหนใช้กับตัวไหนได้บ้าง เรามารู้จักคำสรรพนามกันก่อนนะคะ ตัวที่หนึ่งเลย he he เขาผู้ชาย ตัวที่สอง she she เขาผู้หญิง ตัวที่สาม it it นะคะ it แปลว่ามันนะคะ ใช้กับสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ตัวที่สี่ I ฉัน I ฉัน ตัวที่ห้า Y O U นะคะ Y O U อ่านว่า you แปลว่าคุณหรือเธอ ตัวที่หกค่ะ W E V พวกเรานะคะ และตัวที่เจ็ด T H E Y they แปลว่าพวกเขาหรือพวกมัน ซึ่งเราจะนำสรรพนามคำสรรพนามทั้งหมดนี้นะคะ ไปใช้กับ verb to be is am are แต่เราจะแยกเป็นกลุ่มนะคะว่าตัวใดใช้กับตัวไหนบ้างอ่ะเราไปดูกันนะคะ การใช้นะคะกลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะอ่าเริ่มต้นที่ตัว he h e he นะคะ แล้วก็ตัวที่สอง s h e she เขาผู้หญิงนะคะ ตัวที่สาม it it นะคะ it it ซึ่งกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเอกพจน์นั่นเอง เป็นสรรพนามเอกพจน์นั่นเองนะคะ ถ้าเป็น he she it นะคะ เราไม่ต้องแปลอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดที่ระบุประธานเป็นคำนามขึ้นมาที่ไม่ใช่ he she it คำนามก็คือจะเป็น a boy a man a cat a dog แบบนี้นะคะ แต่มีข้อแม้ว่าอยู่ในกลุ่มของคำนามเอกพจน์ก็คือมีสิ่งเดียว กลุ่มกลุ่มนี้จะใช้กับคำกริยาหรือ verb to be ที่ชื่อ Is นั่นเองนะคะ กลุ่มแรกนะ ถ้าท่องง่ายๆก็คือ he she it ใช้ is he she it ใช้ is ก็คือกลุ่มของคำนามเอกพจน์นะคะ ต่อไปเราไปดูกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองง่ายๆ สั้นๆ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือสรรพนาม I นะคะสรรพนาม I นะคะ ไม่ต้องแยกไปไหนเลยนะคะสรรพนาม I จะใช้กับ verb to be ที่ชื่อ am นะคะ จะไปใช้กับ is ก็ไม่ได้นะคะลูก หรือสรรพนาม he she it จะมาใช้กับ am ไม่ได้นะคะ ท่องไว้เลยนะ I ใช้กับ am ต่อไปเราไปดูในกลุ่มที่สามค่ะ กลุ่มสุดท้าย สรรพนามกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สามนะคะ ก็มี you นะคะ y o u มี we w e we มี t h e y they นะคะ มี t h e y they และก็ระบุเป็นคำนามพหูพจน์ เช่น two dogs uh, two cats แบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่สรรพนามธรรมดา ซึ่งไม่ใช่สรรพนามปกติ you we they ถ้าเป็นระบุเป็นคำนามขึ้นมาจะต้องดูว่าเป็นในกลุ่มของพหูพจน์ใช่ไหม กลุ่มของพหูพจน์ก็คือเป็นคำนามที่มากกว่าหนึ่งสิ่งนะคะ กลุ่มกลุ่มนี้จะใช้กับ verb to be ชื่ออะไรคะ ชื่อ are นะคะ ชื่อ are ง่ายๆ สั้นๆ นะคะ ชื่อชื่อ are เพราะฉะนั้นเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็คือทวนในเรื่องของคำสรรพนามนะคะ ขออภัยค่ะ ทวนในเรื่องของคำตรงข้าม เด็กๆจะต้องจำคำศัพท์ให้แม่นนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ verb to be ก็คือการใช้ is am และ are ค่ะ โอเคค่ะ ส่วนเหลืออีกหนึ่งวันคือวันศุกร์ เดี๋ยวเราจะกลับมาทบทวนเนื้อหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราทวนเนื้อหาสั้นๆกันเพียงเท่านี้นะคะ ไม่มีการบ้านนะ แต่เด็กๆต้องตั้งใจดูคลิปนะคะ ลูกไม่งั้นเดี๋ยวเด็กๆจะสอบไม่ได้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันศุกร์เรากลับมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย